โอ้ยว่าสิมากินส่งเหล็กน้ำอยู่
นี่ ส่งเด็กผู้ได้ซื้อพี่น้องเอ้ยชุดนี้นะ
ว้าว
เออ
งั้นกูซื้อ
เงิน เงินก็บ่หลายพี่น้องได้ซื้อเอาชิ้นหมู
โอ้เงินบ่หลาย
เงินมาหลายซื้อร้อย
เออเงินบ่หลายได้เอา
คันคันได้เงินสิซื้ออยู่ซะ
หนึ่ง
ซื้อแล้วคันได้เงิน
ได้เงิน
ฮะ
คันได้เงินซื้อแล้ว
คันได้เงินสิซื้อเนาะพี่น้อง
เออ พี่น้องเอ้ย
ยับเข้ามาลูกยับเข้ามาเออ
ยากไปทางไหนก็ได้ยากแต่ผู้น้อยนี่พี่น้องเอ้ย
เอ้าไปซื้อสิ้น
โอ้ เฮ้ยลิ้นลิ้นนี่แหละ
เอา
ฮะ
ไปซื้อสิ้นเนี่ย
ชื่อไหนก็เจ้าขาแล้วเลยชื่อไหน น้องแบ่ง
เอาเอาอย่าย่านจะเอาเลยได้นี่วะ
เออ อันนี้
ฮะ
ผู้ใหญ่เพิ่นฝากมาใส่เรือมาให้เจ้าห้าสิบอ่าห้าสิบดอลลาร์
โอ้
อ่าได้
เด้อพ่อแม่พี่น้อง อ้ายหักอันเบาไก่เอื้อยหักเบาไก่เนาะมาฮอดมาถึงเพิ่นก็มาให้พันเจ็ด ขออนุญาตเด้อนั่งกันนั่งก็ตะหมาด
สาธุวะ
สาธุขอให้ อยู่ดีมีแห้งเด้อทางพุ่นก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงในเฮือนซ่านร่ำรวยเงินทองเนาะ
ให้ร่ำให้รวยแข็งแรง
เหตุการณ์เหตุงานหยังก็ขอให้ประสบความสำเร็จเด้ออันอ้ายเอื้อยเนาะอยู่ทางพุ่นก็ได้ ขอให้อยู่ดีมีแห้งเบิดสุขผู้ทุกคนมื้อนี้ก็ได้เฮ็ดบุญสวนกันได้บุญนำกันเด้อเบิดสุขผู้ทุกคนสา
แม่ มาทางไหนบัดนี้
สวัสดีหญ้าเฒ่าไหม
สบายดี สบายดี
เนาะ ไม่ใช่ไม่เฒ่า
มาเอามะพร้าวไปอันห่อเข่านั่นแหละ
อ๋อ
ให้ลูกสะลูกไผ่ผู้เป็นลอยนี่ห่อเมียงให้
อ๋อ
แม่ใหญ่ผู้เดียวก็สิมาห่ออัน
อืม
ห่อหมากห่อเข่า
อืม
ห่อข้าวต้มหากะข้าง
โดยเลย
มาเช้านี้
โดยมาสอนนะ โดยมานอน ไปบ้านมื้ออื่น เบิ้งไปอยู่ในนี่วะ อืม
อ้าว
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ทำอะไรอยู่
นั่งหยอกหลานอยู่พี่น้องเอาหลานเอายาย่าพี่น้อง
เจ็บท้องนะจังมือเลยเจ็บท้องนะ
ไหน เจ้านะ
ว่าเมียนะ
โอ้จนหากระเจ็บนะ
เออเจ็บมันอันนั้นเจ็บมันเงามันยัง
อืม
ลิ้น
เจ็บเงานั่นเกาะเนี่ย
เขาไปเล่นโลกเขาไปนั่งไหม
เอาไหน มา นี่
โอ้ยว่าจะมากินส่งเหล็กน้ำอยู่
ส่งเด็กผู้ได้ซื้อพี่น้องเอ้ยชุดนี้นะ
ว้าว
เออ
งั้นกูซื้อ
เงิน เงินก็บ่หลายพี่น้องได้ซื้อเอาชิ้นหมู
โอ้เงินบ่หลาย
เงินมาหลายซื้อร้อย
เออเงินบ่หลายได้เอา
คันคันได้เงินสิซื้ออยู่ซะ
หนึ่ง
ซื้อแล้วคันได้เงิน
ได้เงิน
ฮะ
คันได้เงินซื้อแล้ว
คันได้เงินสิซื้อเนาะพี่น้อง
เออ มากันได้เงินสั่งห้าร้อยแล้วพี่น้องไอ้ส่งเลขสู่ไก่แล้วได้เงิน
แม่นบ่
เออ
ไหว
ก่อน เงินเดือนลูกสาวฝากมาให้ก็สามร้อยเนาะ
เออ
เออ
ผู้หนึ่งก็สองร้อยเป็นห้าร้อยก็พอได้เห็ดต้นน้ำผู้ใหญ่พี่น้องเอ้ย
อะไรเงินหน่อย บ่าวไก่อยากเห็ดหยังบ่บ่าวไก่อยากกินหยังเอาไห้แล้ว
สบายดีพี่น้องสวัสดีครับ
ได้ เห็ดต้นน้ำพอจะเฒ่าไม่เฒ่าครับป้าน้ำสองสองต้นพี่น้องเอ้ย
อืม
หลานกับลูกสาวผากมาให้
โอ
ห้าร้อยก็ได้ซื้อชิ้นหมูโลนึงไว้
้
บ่ค่ำก็ได้
ข่อยก็สิเฮ็ดต้นแล้วมื้อนี้กะเพื่อนและสิเฮ็ดต้นจะไกลพุ่นไปจักเบิ่ง
เออ
บ่ได้เบิดบ่
มื้อนี้มามาเห็นต้นแล้วก็สิมา
เออ
เฮ็ดบุญอยู่พี่แหล้วบ้านเฮานี่นะมื้อนี้มื้ออื่นเนาะเป็นมื้ออื่น
ตัวน้อยพี่น้องเอ้ยนี่แหละติดพอเฒ่าถ้าไปไสก็บ่ได้เลย
อืมเออเออ
<laughs> ยังยังนี่แหละ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อยากมืดแน่บ่ทางใครเดี๋ยวกล้อง
บ่มืดบ่มืด
กล้องบ่ไกลแล้วมันแจ่มดีเด้
<coughs>
ถ้าเป็นกล้องบ่ค่ำแล้วอยากมืดพี่น้องเอ้ย
บ่ได้อั่นมาเยี่ยมเยือนนั่นร้านบ่คำกันเด้โดนพี่น้องเอ้ย
มาก็หกนี่แหละบ้านก็เลย
มีแต่อืม
บ้านคนน้อย
อ่ะเห็นเห็นน้องโดให้น้องเขากล้องน้ำติบังกล้องนะ
น้ำกล่องน้ำลูก
เออ
อ่าโต๊ะโต๊ะโต๊ะกันยับมาพี่
พุ่นน้ำพุ่น พุ่นเรียนน้ำอ้ายเว้ย
เออโต๊ะกันยับมานี้
นี่ หวัดดีดิอันตูจ้าตูจ้าเร็วตูจ้าเร็ว
เออ
อืม
ตูจ้าตูจ้าตูจ้าลูก
ตัวจ้า ตัวจ้าสูงสูง
ตูจ้าเร็ว อืมตูจ้าลูกไก่เร็วตูจ้าผู้กล้องผู้เร็ว ไปตูจ้าได้นี่ มาบ้านนี่มึงนี่นี่นี่เอ้ยนี่
ถือจ้าลูกถือจ้า อืมโอ้ย
เออไปแต่เฮิงเลยพี่น้องเอ้ย
เอายับเข้ามา ยับเข้ามาลูกยับเข้ามาเออ
ยากไปทางไหนก็ได้ยากแต่ผู้น้อยนี่พี่น้องเอ้ย
เออ
เอ้าไปซื้อซีน
โอ้
<laughs>
เฮ้ยลิ้นลิ้นนี่แหละ
เอา
ฮะ
ไปซื้อซีนเนี่ย
ชื่อไหนก็เจ้าขาแล้วเลยชื่อไหน น้องแบ่ง
เอาเอาอย่าย่านจะเอาได้นี่วะ
เออ อันนี้
ฮะ
ผู้ใหญ่เพิ่นฝากมาใส่เรือมาให้เจ้าห้าสิบอ่าห้าสิบดอลลาร์
โอ้
อ่าได้อยู่พันเจ็ดอ่าแต่จริงมัน
โดยโดย
อ่าแลกร้อยหนึ่งได้ได้สามพันห้า
โดย
แต่ข่อยได้ห้าสิบนี่สามอันได้พันเจ็ด
โดย เออ
อืม อ่าเป็นเอื้อยกับอ้าย ที่หักแพงข่อยมาแต่โดนแล้ว
เออ
แต่เอื้อยที่ข่อยเคารพเพิ่นมาแต่โดนแล้วอยู่ทาง
อยู่
ยู เอส เอ พุ่นแหละ
ยู ดี เอ เนาะ
เพิ่นเป็นคนลาวเฮานี่แหละแต
โดยโดย่
บ้านเพิ่นก็ฮู้อยู่แต่สงวนลิขสิทธิ์ไว้ก่อนนั่นอยู่ในคลิปนี่ เออ
อ๋อโดยโดยโดย
อ่ะ ห้าสิบเหรียญกับพันเจ็ดร้อยบาท
โอ้ ห้าสิบเหรียญ เด้อพ่อแม่พี่น้อง อ้ายหักอันเบาไก่เอื้อยหักเบาไก่เนาะมาฮอดมาถึงเพิ่นก็มาให้พันเจ็ด ขออนุญาตเด้อนั่งกันนั่งก็ตะหมาด
สาธุบ่
สาธุขอให้ อยู่ดีมีแห้งเด้อทางพุ่นก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงในเฮือนซ่านร่ำรวยเงินทองเนาะ
ให้ร่ำให้รวยแข็งแรง
เหตุการณ์งานหยังก็ขอให้ประสบความสำเร็จเด้ออันอ้ายเอื้อยเนาะอยู่ทางพุ่นก็ได้ ขอให้อยู่ดีมีแห้งเบิดสุขผู้ทุกคนมื้อนี้ก็ได้เฮ็ดบุญสวนกันได้บุญนำกันเด้อเบิดสุขผู้ทุกคนสาธุ
สาธุบ่เคยได้เงินจากเถือก็จะได้เงินเคยใจ
เออโอ้ดีใจดีใจดีใจนำบ่ไก่เฮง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 เพิ่นนี่ก็ได้
เพิ่นบ่เพิ่น เพิ่นตกใจพี่น้องเว้ย
บ่เคยได้จ้าเถือพี่
โดยโดย
เพิ่นบ่เชื่อพี่น้องเอ้ย
น้องเลย
โดย
อันใดก็
เออ
ขอบพระคุณอ่าหรือว่าขอบใจเอื้อยกับอ้ายเนาะทาง
ได้เด้อ
เมืองนอกเนาะที่
สาธุ
มีจิตใจเมตตาเนาะอ่าช่วยเหลือเนาะอ่า
โดย สาธ
จุนเจือในครอบครัวแหละพี่น้อง
ุ
พอได้ซื้อพริกแป้งนัวเกลือเนาะ
สาธุสาธุสาธุ
แต่ เงินคำเนาะอ่าถึงมันสิหลายหรือน้อยก็ตามเนาะพี่น้องแต่เพิ่นให้มาด้วยน้ำใจก็ถือเป็นบุญของเพิ่นเนาะ
สี่ แม่แม่น เออ ดีใจพี่น้องโอ้ยน้ำแตกพี่น้องเอ้ย
เป็นบุญของเพิ่น
บ่คำบ่เคยได้
<laughs> เออเคยได้เงิน
ขนลุกขึ้นมาพี่น้อง
เพิ่นบ่เคย
คนลุงน้ำแตกพี่น้องเอ้ย
อ่าเป็นบุญเนาะเป็นบุญของว่าบ่าวคำหรือว่าก็
โดยโดย
เป็นบุญของอ่าขอ อ่าเอื้อกับอ้ายเนาะขอให้เอื้อกับอ้ายเนาะได้รับบุญกุศลหลายๆเนาะ
เนาะ
หยัง
ก็สิได้ซื้อนมให้หลานแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สิซื้อนมแน่คันฮู้ว่าเพิ่นสิได้เงินนี่ซื้อท่าเพิ่นนี่ อันห้าร้อยนี่สิซื้อท่าเพิ่นนี่สิบ่ฮู้
ว่าเงินเงินน่ะได้แต่มื้อซืนที่แหละ
โอ้
วานมื้อซืนนี่แหละแต่เฮามาบ่ได้วานฝนตกว่าสิมาวานนี่แหละ บาดนี้ที่นี่แหละ สิมามื้อนี้บัดนี้มามื้อนี้ก็ ก็เลย ถ่ายคลิปในเฮือนก่อนโอ๊ยแล้วสิมาหาเราแล้วมาเซอร์ไพรส์
โดยโดย
เพราะว่าเอื้อยกับเพิ่นเพิ่นบอกว่าให้มาเซอร์ไพรส์เจ้า
โอ้ขอบบุญคุณหลายเด้อ
ขอให้เพิ่นดีใจนำ
เออสอบคุณหลายเด้อสาธุ
บ่ไก่ก็ขอให้เรา สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเบิดทุกทุกคนนะพี่น้องเอ้ยขอให้อยู่ดี
เออให้ร่ำให้รวยร่ำรวย
อ่าถูก
มีแรง
ทูยาอีกได้
ขอให้คนหักคนหอมไปเรื่อย
ถูยากอีกได้
ช่วยเหลือช่วยเหลือไปกันขอให้บุญค้ำนำสู้เนาะสาธุทุกคนก็ได้
ขอให้ได้บุญเนาะอ่าผู้ให้แล้วก็ผู้รับเนาะขอ
แม่น
หลับก็ได้หมื่นหมื่นนอนตื่นให้เงินได้เงินแสนเด้อสีไหล
ให้
อืมถูจ้าลูกถูจ้าเร็ว
สาธุ
ถูจ้า
เบิ่งเห็นอายบ่เห็นอายอายแต่หึงเลยอุ้ยอายนี่คือ
บ่คำก็คือว่าแหละคือเห็นในคลิปของบ่คำก็คือบ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ยอยู่กับผู้นี้ ติดบ่คำติดหลายขนาด เดินออกข้างนอกก็บ่ได้ให้
แหม
แม่ใหญ่ย่างบ่ได้เพราะได้ก็อังกายพี่น้องเอ้ยร้านก็เลยบ่ติด
อืม
เพิ่มผ้าจะจัง
ว้าย โอ้ย ถูจ้าลุงเร็ว
ผู้ชายพ้นตก
ถูจ้าลุงถูจ้าลุงลุงเงินมาให้เร็วถูจ้า
อาพอ
ยังน้อยๆ
ถูจ้าเร็ว
เบิดแล้วบ่
ถูจ้า
เกี่ยงแหละ
อืมเบิดแล้วนี่
ย่านพ้นตก
ยังแต่มี
เออแต่มีอันนี้พอนั้นมันผมสั่น
โอ้มันบ่เข้าดอก
เออผมสั่นเออ
เราแท้ได้ตะกี้ตะกี้มีอยู่
นี่นี่นะพอได้ผมยาว หอมหน่อยหอมหน่อยอายหอม
โอ้ยดีใจพี่น้องเอ้ยปลื้มใจดีใจหลาย
เกิดมาบ่เคยได้รับเงินจะเถื่อ
บ่บ่เคย
เออเพิ่นก็ดีใจเนาะปลื้มใจเนาะแบบครั้งแรกเนาะเพิ่น
ก็ดีใจเออ
โดย
ครั้งแรก
ครั้งแรกเนาะที่มีผู้ใหญ่เพิ่นอ่า
ผู้ใหญ่ใจดีมาให้เนาะ
ได้ ยื่นมือเข้ามาช่วยเนาะ
สวยอ่ะหอมแก้มหอมแก้ม
อาจสิได้แค้นต้นน้ำอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
หอมแก้ม
ให้เอาบุญนำกันโดยสิได้
แขนต้นเนาะ มื้อนี้ไก่ก็สิมาเฮ็ดต้นนำแหละ
โดยโดยอ่ะสาธุให้ได้บุญนำกันเด้อสิได้เฮ็ดบุญเงินมาก็สิเฮ็ดใส่ต้นใส่หยังไปนำแน่
ข้อยก็สิมาเฮ็ดต้นนำ แม่นแหละ
โดยโดย
ที่สำคัญจุดอ่าประสงค์แรกนะเฮาก็มีแต่เฮ็ดบุญนี่แหละจังสิได้ติดตัวเฮาไป
โดยโดย แม่นแม่น
เออที่ไหน
เรื่อยๆนะ
แม่นแม่น
ติดโตเรื่อย
อืม อ่ะพาไปเบิ่งบรรยากาศพี่น้องรอบเฮือนของเราทำกันมื้อนี้
สวัสดีป่าลุง
ๆสวัสดีค่ะลูก
ไปนะพ่อ
มาพี่บอกครับ
โอ้ย
พ่อที่ไหนมีปลาอยู่
นี่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นต้นคามใหญ่นะพี่น้องเพิ่นลากมาเพิ่นขุดมาเนาะต้นคามใหญ่นี่
ป่าคือ
หน้าช่วงนี้เฮ็ดได้อันเขาจะจะสอบหรือเปล่า
ปีปีแล้วนี่ได้อยู่ห้าสิบสี่สอบพี่น้อง
โอ้ในหาสิบสี่สอบ
บ่ค่าปุ๋ยสามสอบน่ะคือ เกือบเบิด ปีแล้ว
เออ
มันขาดช่วง
นี่แหละ พอจะได้กินเนาะ
ด้วย
อืม
แต่ว่า ถ้าเฮ็ดดำทีงามเลี้ยวก็เจ็ดสิบกว่าสอบ
โอ้ ปลาในน้องน่ะมันมีอยู่นะเปล่า
มันมีอยู่ จักมันแต่ว่าปลาเลี้ยงประเภท
มันสิบ่ไปบ่
ฮะ
น้ำล้นมันนี่
ไป
บืนนี่น่ะ
ปลาคอน่ะต้นละโลละโลเลย
บ่
ได้สี่โตก็สี่โลเลย
เออ เออมีเลยบ่
นี่แหละ มื้อนั้นแอใส่มาสองตัวครั้งแรกก็สองโล
เอายังอันเอายังใส่
เอาเหยื่อลอยเหยื่อ เหยื่อเขียด
เออ
อันเหยื่อเขียดเหยื่อลอย ที่เลี้ยงไว้เจ็ดสิบห้าถุงน่ะบ่เห็นเลย
ไปเนาะ
ปลานิลมันจักไป
เรื่องมันกินปลาขอกินบ่
มันผิดเลย
หักปลา ปลาขอน่ะกินไหน
ซ้ำสามนิ้วเลยเด้
เออ
ช่วงน่ะ หัวอาหารเบิดสามสอบบ่ได้ทุนเลย
อืม
ซื้อทั้งหัวอาหารทั้งปลา
นี่พี่น้อง มันปลาปลาขอสิกิน
ปลาขอกิน
แล้วอัน อ่า มือว่างๆก่อนขอสิเอาอันเบ็ดฝรั่งของลงมา
แม่นเวพลังได้ได้เรื่อง
อ่ะ มาตึก
เออบัวบัวอยู่ มื้อนี้มุงมุงก็ได้ตัวหนึ่งลงลงให้หน้าลงไป โลคือกัน
มันนองโล่งๆอันนี้ตึกขักแล้วเบ็ดฝรั่ง
ฉีกกระเด็นอยู่
โอ้ย เห็นบ่
ขี้เดือนขี้เดือนบ่กินนี่
ให้แบ่งเอามาสิแล้วแบ่งเนาะ
ซื้ออันเบ็ดฝรั่งให้แบ่งอันตึกในในขางเฮือนมันบ่ได้
เออ
มัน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 แคบมันแบบมันหกนะมัน
มันโคก แกะอันนี้ว่ายิ่งยาวเลยเปิดเลยนี่
มัน เออแล้วก็หมุนแล้วเนาะนะ
คือผ้าคือพ้นพี่น้องเอ้ย
เอาล่ะพี่น้องก็ก่อนอื่นก็ก่อนที่จบคลิปนี่ก็ยังอ่าก็ขอบคุณ ขอบใจเนาะอ่า
มื้อนี้
เอื้อยอ้ายเนาะทางเมืองนอกเนาะ
ขอบใจหลายเด้ อ
อ่ะอวยพรให้เพิ่นอีกเนี่ยเพื่อนก่อนจบคลิป
ไอ้หัก ไอ้หักกันเบาไก่อยู่ทั้งผู้ไอ้หักไอ้หักก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองเนาะทำการทำงานที่ได้ขอให้ประสบความสำเร็จเบิดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ อยู่ขึ้นอยู่สร้างขอให้ให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อสาธุ
จ้าเนาะ
สาธุจ้าจ้า
ไปพี่น้อง ฝาก ที่สำคัญเนาะก็ขอบคุณขอบคุณเนาะท่านผู้ชมทุกหม่องทุกบ่อนเนาะที่มีอ่า กำลังใจส่งกำลังใจมาให้ไก่เนาะและ อ่าเบิ่งโฆษณาไก่แล้วก็เบิ่งคลิปของไก่เนาะให้ทุกท่านเนาะตรงนี้อยู่ดีมีสุขเนาะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามื้อเด้อเอ้าฝากช่องเจ้าของไหม
ฝากช่องบ่าวคำละโมงให้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามให้หน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ฝากติดตามด้วยพี่น้องเนาะ
คนติดตามก็ฮักก็ได้พันปลายพี่น้อง
ฝากเบิ่งฝากชม ฝากเบิ่งฝากชมเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ฝากเบิ่งฝากส้มให้ในเด้อ
เพื่อเพิ่นสิผ่านกดก็โอ้ยเป็นปีพี่น้องเอ้ย
โดยโดย ปีกว่าเลยพี่น้อง
อืม
ก็ขอบุญขอบคุณล่วงหน้าแล้วเนาะ
อืม
ที่เขามารับชมช่องบ่าวคำก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง
เดี๋ยวมันกินอยู่สะเพาะ
ผู้เบิดทุกคู่ทุกคนเบิดทุกหม่องทุกบอนเด้
อืม
อ สบายดี
บ๊ายบายบ๊ายบายลูก
สบายดีป่ะลุง
สบายดี
อืม
มันกินอยู่ใส่